สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะคะ นัทนะคะ ที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก็ของนัทได้ทำเพจด้วยนะคะ ก็คือเพจ ฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด by เซลนัทและเซลบอยนะคะ วันนี้นัทจะพามาชมรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นั่นเอง ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ เป็นตัว Ford Ranger แคปยกสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ซึ่งเป็นแคปที่แต่งสวยมากๆเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ไปเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ เราเอารถคันนี้มาแต่งอะไรเป็นพิเศษ แล้วมีชุดแต่งอะไรแบบเด็ดๆนะคะ มาโชว์กัน ก็คือเริ่มแรกเลยเดี๋ยวนัทจะเริ่มให้ดูตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นัทเปลี่ยนเป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองนะคะ ซึ่งมีตัวอักษรนะคะคำว่า Ford F O R D สีขาวเลยนะคะ ตัวนี้ทำทำสีให้มันเหมาะกับตัวรถนะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้ากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สามจุดนะคะ แล้วก็จะมีไฟตัว C ข้างด้วยสำหรับชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ของเรานะคะ สำหรับตัวนี้นะติดเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเอง เป็นสกู๊ปดำด้านทั้งชิ้นเลยนะคะ สำหรับตัวนี้ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ของเรานะคะ จะมีซุ้มล้อมาเลย ก็คือจะมาพร้อมซุ้มล้อตัวขนาดประมาณ หก นิ้วนะคะสำหรับคันนี้มีชุดครอบให้รอบคันนะคะ อ่าแล้วมาดูตัวแม็กนะคะ ตัวแม็กคันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ เป็นยางคันกรุ๊ปนั่นเอง อันนี้นัทเรียกว่าเป็นลายดอกไม้เนาะ ลูกค้าบางท่านอาจจะเรียกเป็นลายอื่นก็ได้นะคะ แต่นัทเรียกเป็นลายนี้ให้เป็นชื่อของมันเลยละกัน ต่อมามาชมด้านข้างกันนะคะ คันนี้เราได้ติดตัวครอบไฟครอบมือจับให้ลูกค้านะคะ ตรงตัวครอบของเรานะคะ จะมีคำว่า Ranger สีแดงข้างๆด้วยนะคะ สำหรับแคปตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวพาเราพามาชมรอบๆคันกันค่ะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ คันนี้ท้ายเราติดเป็นตัวครอบไฟท้ายให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็มีคำว่า Ranger สีแดงเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นดาบท้ายด้านหลังนะคะ เป็นดาบท้ายยาวๆตรงนี้นี่เอง จะเป็นตรงนี้นะคะ และกันชนท้ายกันชนท้ายตัวนี้จะมากับตัวรถเลยนะคะ จะเป็นสีดำนั่นเอง ซึ่งจะเป็นมากับตัวรถในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport เลย จะมีคำว่า Sport ตรงนี้ด้วย จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Sport นะคะ สำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport ตัวนี้นะคะ จะต้องบอกว่าถึงจะแต่งน้อยเรียบเรียบแต่ว่าสวยมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็น Ranger แคปยกสูงที่ราคาถูกแล้วก็แต่งได้สวยมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ กระจังหน้าตัวเดิมนะคะ เราได้ทำการคืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ซึ่งใส่กระบะคืนให้ลูกค้าด้วยเช่นกัน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport ตัวนี้ที่เราได้ทำการรีวิวให้นะคะ เป็นชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider สวยๆ แล้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้สวยๆนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าสนใจอยากให้นัดรีวิวรุ่นไหนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งชุดไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจโปรโมชั่นหรือสนใจรถฟอร์ดป้ายแดงของเรานะคะ สามารถติดต่อนัดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า สาม เก้า เก้า สี่ สอง สี่ นะคะ แล้วก็เพจฟอร์ดเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด by เซลนัทและเซลบอยนะคะ เดี๋ยวนัทจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะแล้วช่วยกดติดตามกด ไลค์กด subscribe ให้นัทด้วยนะคะ บ๊ายบาย